สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นนะฮะในค่ำคืนนี้ก็ยังติดตามสถานการณ์ที่ร้อนระอุของม็อบชาวสวนยางนะครับหลายจังหวัดหลายจุดนะครับหลังจากที่มีการเจรจากันไปเมื่อคืนนี้แล้วก็ล้มเหลวนะ
ครับ
อืม
ครับซึ่งแกนนำส่วนใหญ่นั้นก็มาจากทางด้านของนครศรีธรรมราชนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะฮะทั้งที่นครศรีธรรมราชทั้งที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีตรังสงขลาและล่าสุดนะฮะตอนประมาณเกือบเกือบทุ่มหนึ่งก็เป็นที่บางสะพาน
ครับ
อืม
อำเภอบางสะพานที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่นั่นตอนแรกก็มีการรอดูนะฮะท่าทีนะครับ ของการเจรจา ซึ่งผู้ชุมนุมชาวสวนยางนั้นอยู่ตรงบริเวณถนนเพชรเกษมนะครับตรงข้ามสถานีบริการประชาชนบ้านธรรมรัตน์ อำเภอบางสะพานนะครับซึ่งก็ปักหลักรอผลการเจรจานะครับเสร็จแล้วพอรู้ว่า ไม่เป็นท่าแล้วนะครับก็มีการนำรถนะครับนำยางนะเป็นยางรถไถนะครับเพื่อที่จะนำมาปิดเส้นทางจราจรบริเวณถนนเพชรเกษม กิโลเมตรที่ สี่ร้อยสิบสอง ถึง สี่ร้อยสิบสาม ทั้งขาขึ้นขาล่องนะครับทางตำรวจก็พยายามเข้าไปเจรจานะครับจนกระทั่งนะครับตอนประมาณเย็นๆเนี่ยนะฮะหกโมงกว่าก็มีการสลายการชุมนุมนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจข่าวว่าใช้ โล่
อืม
กระบองนะฮะแล้วก็มีเสียงเหมือนกับเป็นแก๊สน้ำตาด้วย
ครับ
นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดนั้นเราไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ครับ
คุณอภิชาติหงสกุล
คุณอภิชาติหงสกุลนะฮะ
นะฮะ คุณอภิชาติครับ
ครับสวัสดีครับคุณกนกคุณเอ้ยคุณธีระครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
คุณคุณอภิชาติฮะเอ่อตอนนี้เนี่ยนะฮะกลุ่มผู้ชุมนุมที่บางสะพานเนี่ยยังปิดถนนอยู่ไหมฮะ
เนาะยังปิดถนนฝั่งขาขึ้นขาเข้ากรุงเทพอยู่ครับ
รอนะฮะแล้วก็อยู่ตรงอยู่ตรงจุดเดิมใช่ไหมฮะ
ครับยังอยู่ตรงจุดเดิมบริเวณหน่วยบริการประชาชนบ้านธรรมรัตน์อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ่าแล้วแล้วผลจากการที่ตำรวจเขาพยายามจะมาสลายการชุมนุมสลายการปิดถนนเนี่ยนะฮะมันมันไม่ได้ผลเหรอฮะ
อะไรนะฮะ
แล้วตอนที่ทางตำรวจเข้าไปสลายกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปิดถนนเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงฮะ
อ๋อช่วงเย็นน่ะเหรอครับช่วงเย็นก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ไม่รับหลักมีการชุมนุมแล้วก็ขึ้นมาบนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ใช่ครับ
แล้วก็เอายางรถยนต์ขึ้นมาตั้งไว้ตรงกลางถนนนะครับเพื่อที่จะกั้นไว้
ครับ
เป็นซีกหนึ่งตำรวจซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ก็ได้รับคำสั่งให้ไปผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมกลับเข้าไปที่บริเวณพื้นถนน นะครับไม่ให้มาชุมนุมบนถนนนะฮะ
ครับ
ซึ่งจากตรงนั้นก็เกิดการยื้อยุดกันนะครับ ก็เกิดการยื้อที่ใช้
อืม
ไอ้ นักอะไรเอ่ออะไร
กระบอง
หน้ากากไม่ใช่ครับ
เป็นโล่ฮะ
ถ้าใช้โล่ผลักดันกับกลุ่มผู้ชุมนุมกันไปมาครับ
อ๋อฮะ
จนกระทั่งใช้เวลาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับ
ก็สามารถผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุม กลับลงไปบนพื้นผิวถนนได้นะครับก่อนเวลาหนึ่งทุ่ม
ฮะ
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายควบคุมตัวกลับมาขึ้นรถ ควบคุมผู้ต้องหานะครับประมาณสักสิบกว่าคนนะครับ
อ๋อฮะ แล้วแล้วยังไงฮะก็ถนนก็ไม่ถูกปิด
ครับหลังจากนั้นก็มีการเปิดจราจรฝั่งขาเข้ากรุงเทพพักเดียวครับ
ครับ
ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครับหลังจากที่ให้ทั้งอสและก็ตำรวจนะครับไปควบคุมสถานการณ์ยืนเป็นแนว
ครับ
ก็เกิดการกระทบกระทั่งกันอีกหลังจากนั้นก็ มันช่วงมืดด้วยครับ
ครับ
แล้วก็มันมีเสียงดังซึ่งก็เบื้องต้นก็ไม่แน่ใจเป็นเสียงดังขึ้นเป็นระยะนะครับ ทำให้เริ่มเกิดการสร้างปากันนะครับแล้วก็ น่าจะมีคนบาดเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้ง ตำรวจแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ บาดเจ็บแล้วจนกระทั่ง
อันนี้อันนี้หมายถึงว่าการปะทะกันครั้งที่สองเหรอฮะ
ตอนนี้มันมาครั้งที่อ่าใช่ครับครั้งที่สองนะครับ
ครั้งที่สองใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วแล้วครั้งที่สองเนี่ยตำรวจผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมไม่สำเร็จเหรอฮะ
พอผลักดันไม่สำเร็จนะครับก็ล่าถอยกันกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับครับ
จนกระทั่งตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มแล้วนะฮะก็ปรากฏว่า ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองแล้วก็ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ท่านนายอำเภอบางสะพานบางสะพานน้อยแล้วก็ตำรวจแล้วก็อสเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ฝั่งบริเวณหน่วยบริการบ้านธรรมรัฐนะครับ
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ ซึ่งทราบว่าตอนนี้ทางตรพยายามที่จะ
เออ
ให้ ทางตำรวจเนี่ย ออกจากพื้นที่ก่อนในเบื้องต้นเนื่องจากว่าเป็นช่วงกลางคืนนะครับ
อ๋อฮะ
อย่างไรก็ตามเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้ว่าการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับผู้บังคับการเนี่ย ได้เจรจาผ่านผู้ใหญ่บ้านให้ไปช่วยเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับว่าขอร้องให้ยุติและขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านนะครับแต่เบื้องต้นนี่ก็ มีทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกว่าต้องไม่ดำเนินคดีกับ กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ปล่อย ตัวกลุ่มผู้ชุมนุมที่โดนตำรวจจับไปนะครับ
อืม
เบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้การเจรจาเพิ่งจะเดินข้ามไปเจรจาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ตอนนี้ครับแล้วก็ไม่มีการใช้เวทีเครื่องขยายเสียงประการใดนะครับ
อืม
อืม
เออแล้ว
เฉพาะเฉพาะฝั่งขาขึ้นกรุงเทพใช่ไหมที่ปิด
ฮะ
ขอทั้งสองฝั่งครับ
ทั้ง
สองฝั่ง
ทั้งเข้า
สองฝั่ง
เลย
กรุงเทพแล้วก็ลงภาคใต้
อ้าว
อ๋อ
และตกลงตกลงพอเจรจาแล้วนะฮะทางกลุ่มผู้ชุมนุมยื่นข้อเสนอมาแบบนี้เนี่ยนะฮะทางตำรวจทางผู้ว่าเนี่ยได้ปล่อยตัวนะฮะผู้ชุมนุมที่ถูกจับไปไหมฮะ
ยังไม่มีการเจรจาแต่อย่างใดครับซึ่งสักครู่เมื่อประมาณห้านาทีที่ผ่านมาครับ
อ๋อฮะฮะแต่ว่า
ต อนที่ให้คนไปเจรจาอยู่ครับ
แต่ว่าการควบคุมที่คุณอภิชาติบอกว่าได้จับตัวผู้ชุมนุมไปสิบกว่าคนเนี่ยนะฮะแล้วจับจับไปอยู่ในรถบริเวณนั้นหรือว่าเอาไปที่โรงพักเลยฮะ
ตอนนี้เอาออกไปที่โรงพักแล้วครับ
อ๋อฮะ แต่ว่าตอนนี้ล่าสุด
แต่ไม่แน่ใจว่าไปตรงพักไหน
ฮะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยก็คือทางผู้ชุมนุมยังปิดถนนอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
ครับ
แล้วก็สภาพปิดถนนเนี่ยมีรถมีรถมีรถเวทีกระจายเสียงมีไหมฮะ
รถอะไรนะฮะ
มีรถเวทีไหมฮะที่ผู้ชุมนุมเขาพูดกระจายเสียงนะฮะ
ตอนนี้ก็ไม่มีครับกลุ่มผู้ชุมนุมหยุดหยุดใช้เครื่องเสียงหมดเลยครับ
อ๋อฮะ
อืมอืม
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบแล้วครับตอนนี้
แล้วการปิดถนนเนี่ยเขาเขาใช้คนเข้าไปเข้าไปยืนเข้าไปนั่งปิดอย่างเงี้ยฮะ
ก็ตอนแรกก็ใช้กลเข้าไปครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ใช้อะไรฮะมีใช้ยางมี
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราไม่สามารถมองเห็นได้ครับเนื่องจากมันสภาพมันมืดแล้วก็
อ๋อ
ตอนนี้สื่อที่มาติดตามรายงานอยู่หลายสำนักทั้งทีวีแล้วก็หนังสือพิมพ์ต่าง อยู่บริเวณในสวนยางเนื่องจากว่าหาทางออกไปยังไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าด้านนอกนี่มันมันมืดมากครับ
อืม
อ๋อฮะ
ครับครับ
ไม่สามารถมองเห็นใดๆได้ครับ
เออแล้วแล้วท่าทีของตำรวจเนี่ยนะฮะเขาจะปล่อยเป็นแบบนี้หรือว่าจะอาจจะมีการใช้กำลังผลักดันอีกไหมฮะ
อืม
ในช่วงคืนนี้คิดว่าตำรวจคงไม่มีการใช้กำลังผลักดันแต่อย่างใดครับคงต้องเฝ้าระมัดระวัง ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมข้ามมาในบริเวณหน่วยบริการตรงธรรมรัฐตรงที่ มีผู้ว่าแล้วก็ผู้การแล้วก็ตำรวจแล้วก็อสอยู่ เกือบ
ครับ
สามร้อยนายได้ครับตอนนี้ที่อยู่ตรงแถวนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
เอาละฮะ
อืม
ขอบคุณมากครับคุณอภิชาติครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอภิชาติหงสกุลนะฮะผู้สื่อข่าวของเรานะฮะก็เป็นหนึ่งในผู้สื่อข่าวที่ติดอยู่กับผู้สื่อข่าวสำนักอื่นในบริเวณนั้นด้วย
ครับ
ใช่
มันมืดยังออกมาไม่ได้
อ่า
นะฮะเราจะพักกันก่อนไหมฮะหรือแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาไปอีกจุดหนึ่ง
อ่ะพักกันสักที
อ่าเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปไปดูที่เมืองคอน
ครับ
ได้ครับ
นะฮะช่วงหน้านะครับ
ครับ